ครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Elf Explorer กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาแจกโค้ดกันนะครับ ก็จะมีโค้ดใหม่2โค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดเก่า 2 โค้ดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูเรื่องกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กดโค้ดกันก่อน ก็มาที่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวภาษาเปลี่ยนแล้วนี่ โอเค ก็ใครที่อัปเดต patch นะครับ ก็จะเปลี่ยนภาษาไปที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้เลย ตามนี้นะ ถ้าเกิดไม่ทันก็แคปจอไปได้นะครับตรงนี้ ก็ได้เพชรมา 200 ตั๋วกาชา 2 ใบนะครับ เรามาดูโค้ดเก่ากันนะครับ ไม่รู้จะกดทันหรือเปล่านะ ผมเองก็จะลองดูครับ เป็นเลขนี้นะ เมื่อกี้ผมพิมพ์ตรงทีผิดนะ ตรงนี้ ทันอยู่นะครับ เป็นเพชร 300 แล้วก็กล่อง TM HSR นะ อันนี้สามารถ น่าจะสุ่มเนาะ โอเค เป็นสุ่มนะครับ แต่ว่าเลือกได้เลยเป็นชิ้นนะครับ ไม่ได้เป็นเศษ เป็นแบบตัว TM ใช้งานได้เลยเนาะ ตรงนี้ ไปดูอีกหนึ่งโค้ดนะครับ เป็นโค้ดเก่า มันดิฟกันแค่วัน 2 วันนะ ก็น่าจะกดทันอยู่ ส่วนใหญ่โค้ดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3 วัน ก็ต้องรีบกดหน่อยนะฮะ น่าจะเป็นเลขนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะค้างไว้แป๊บนึง H7JBVIWR นะ ตรงนี้ ทันอยู่ครับ เป็น Step Stone กับตัวเพชร 200 ก็เมื่อกี้ได้เพชรมารวมๆก็เป็นพันเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอัปเกรดกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนของกิจกรรมแล้วเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ครับ มันจะเป็นตู้โปเกมอน 4 ตัวนะ ก็จะมีจูไคเนาะ มันจะเป็นตู้กดนะครับ ที่ต้องใช้เหรียญสีทองตัวนี้มากดนะครับ ต้องเติมมาเนาะ ก็กดมาเนี่ยก็จะมีพวกนอกจากตัวโปเกมอนเองนะ เป็นเศษโปเกมอน ก็จะมีพวกหินเมกานะครับ แล้วก็มีพวกตั๋วกาชา ตัว Ability Stone นะครับ แคปซูล กล่องคิวบิกนะฮะ แล้วก็น้ำยาเปลี่ยนนิสัยนะครับ เซตแรกเป็นจูไคนะฮะ เลือกตู้ได้นะ นี่ก็จะเป็น gift bag อันนี้ก็คือต้องเติมนะครับ ที่เป็นแพ็คเติมเนาะเติมกับที่จะใช้งานได้นั่นเอง อ่ะโอเค ต่อมานะครับ ตู้ที่ 2 เป็น บาชาโมนะ บาชาโมมีร่าง Mega ด้วยนะครับ แล้วก็ เอดูราโดนะครับ กาแลสนะครับผมตัวนี้ เป็นร่าง shiny นะ เหมือนจะเป็น shiny นะครับ ใช่ไหมเป็น shiny หมดเลยเนาะแล้วก็ มี มาวิลตรงนี้นะครับ ตัว fairy นะครับ fairy เหล็กนะตัวนี้ เป็นแฟลตหมดเลยนะ4ตัวถ้าสนใจก็จัดได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ อ๋อจะเป็นกิจเลือกนะครับ ก็คือเหมือนเติมแล้วเลือก item ได้ประมาณนี้นะก็จะมีพวก โปเกมอน UR นะครับ ก็เลือกได้นะครับ มีพวกบาเซฟลอน มีตัวซึนเดะซึนเดะนะครับ แล้วก็มี อะไรเนี่ยนากานาเดลนะครับ ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะไอตัว หนามอะมังกรหนามมีกัตลอด มีคาตาน่านะครับ มีคาเลสติล่า เดนจูโมคุฟิโนโมซา มาชิบูนกับอุสุรอยนะตรงนี้เป็นแฟลตนะครับ แล้วก็จะมี กล่องที่2เนี่ย อ๋อก็จะมีพวกเศษนะครับ เป็นเศษโปเกมอนเอาไว้อัพดาวนะฮะ กล่องที่ 3 จะเป็น held item ของโปเกมอนตัวนั้นๆนะ แล้วก็กล่องที่ 4 จะเป็น TM ที่เหมาะสำหรับ skill ของโปเกมอนตัวนั้นๆ ก็แพ็คเนี่ยมัน 49.99 เนาะก็เลือกชิ้นได้เราจะได้อันไหนเนาะแล้วก็พยายามเลือกที่เป็นตัวมันมาสมมติเราเลือกฟิโนโมซ่าเราก็ต้องเลือกของของฟิโนโมซ่าทั้งหมดนะ แล้วก็จะมีในส่วนของวงล้อนะครับ วงล้อเนี่ยมีอะไรได้บ้างครับ ก็มันอยู่ที่ layer ที่เรากดนะครับ ก็เป็น เรากดได้ layer ไหนของก็จะได้เป็น layer นั้น ซึ่ง item หลักๆ ก็จะมีตั๋วสีเหลือง ซึ่งตั๋วสีเหลืองเนี่ยมันใช้เอามาใช้แลกของตรงนี้ ก็จะมีเอาตั๋วมาแลก wishing ticket นะครับ ก็พวกกล่องต่างๆ แล้วก็มีเศษของตัว อะไรอะบูเรนาม่านะครับ กับตัวโซเบรดนะฮะ โอ้มีมิไรดอนด้วยนะครับ กับโครดอน 2 ตัวนะฮะ ที่ใช้แต้มแรกตัวแพ็กเกจก็คือเติมตรงนี้ เราสามารถที่จะใช้เพชรนะครับ300นะครับ เติมเหรียญตรงนี้ 6 เหรียญได้นะครับ เดี๋ยวผมเติมให้ดูก็ได้แล้วเราไปหมุนกัน เราก็หมุนกัน 1 รอบ ตึ้งได้อะไรอ่ะ1 layer โอ้โหทุเรศมาก1 layer ได้อะไรวะ ได้ตั๋ว 12 ใบ <laughs> รับไปตั๋ว 12 ใบก็อย่างผมบอกเอาไปใช้แลกของได้ แลกอะไรได้วะเนี่ย 12 ใบ โอ้โห เป็น 24 ใบนะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ลองมาเล่นดูได้ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็ต้องเติมเนาะ เพราะว่า ในส่วนของแพ็กเกจตรงนี้มันโซเอาไปแล้ว โอเค กิจกรรมถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเติมเอานูเมกอนนะครับ ร่างแฟลตนะฮะ เป็น อ๋อ มันไม่ใช่ร่างแฟลตมันเป็นแฟลตนี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นร่างฮีซุยนะครับ เป็น shiny ฮีซุยนูเมกอนนะฮะ เป็น UR ตัวใหม่นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวกแพ็กเติมปกติไม่มีอะไร แล้วก็มีนี่ครับ ร่าง shiny นะครับของเซอร์ไนอาร์ชนะฮะ ส่วนใหญ่โปเกมอน shiny ที่เป็นระดับ UR ก็จะเป็นมาจากกิจกรรมเติมเนาะ แล้วก็มีพวกกล่องชุดแฟชั่นนะครับ แล้วก็มีลูเกียนะครับผมตรงนี้นะ ก็เติม 198 ใบนะฮะ68 ใบนี่ แล้วก็จะมี welfare ตรงนี้อาจจะมี double drop นะครับ ก็คือ drop 2เท่านะจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะกวาดล้างให้ดูนะครับ สังเกตนะครับว่า 10 5 2 นะ ดูกันของที่เราจะได้รับเป็นปะ2เท่าหมดเลย แล้วก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญด้วยนะ มันจะมีเหรียญโอ้นี่ไม่ได้เลยนะ โอ้โห ผมไม่ได้เหรียญเลย <laughs> ไอเหรียญเนี่ยมันก็จะ drop นะครับ เป็น item drop ใน1วันก็จะได้ทั้งหมด 5 ครั้ง เนี่ยได้เหรียญ2เหรียญป่ะ2เท่าด้วยนะครับ ได้4เหรียญโอเค ได้เหรียญมา ซึ่งเหรียญตรงนี้ก็ไปใช้แลก item ได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของอีเวนต์โอเคเรามาดูอีเวนต์กัน ไปดูตู้จับพิกาชูก่อนจับฟรี1ครั้งนะครับ ก็ได้ของตามนี้เลย ก็จะมีระดับอุ้ย เฮ้ยได้ UR เลยเหรอ อู้ อ๋อเป็นเศษโถ่เอ้ยตกใจ ได้เป็นเศษอ๋อได้เป็นแพ็คข้างล่างครับโอเคตามนี้นะ กดอีกครั้งนึงก็100นะฮะ แล้วก็มีพวกแพ็คเติมต่างๆ Mystery Gift ตรงนี้6แต้มกาชา6ใบแล้วก็เหรียญที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เหรียญสีทองนะครับ ก็ผมมีอยู่41เหรียญถามว่าแลกอะไรได้บ้างครับ ก็ได้พวกกล่องโปเกมอนนะครับ เป็นแลกเศษไอ้หน้านะ แลกเศษ UR นะครับ ตรงนี้เลือกเอานะฮะ แล้วก็มีตัว เทรานะครับผม แล้วก็มีตัวอัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอัปเกรดที่เป็นธาตุนะ อันนี้จะเป็นตัวอัปเกรดที่เป็นเปิดช่องนะครับ แล้วก็มีตัวกาชาเนี้ยน่าสนใจมากๆ ส่วนใหญ่ผมก็จะแลกตรงนี้นะ แล้วก็มี Ability Stone ส่วนตัวที่2จะเป็นชาร์ตโปเกมอน S บวกนะฮะ ก็10เหรียญจะได้ทั้งหมด25ชิ้นเลยนะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็แลกได้ทั้งหมด10ครั้งเนาะเอเศษโปเกมอนเนี้ยมันต้องเก็บประมาณ250เศษนะครับ มันถึงจะเลือกออกมาใช้งานได้เนาะตรงนี้ ถือว่าดีนะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันเนาะตรงนี้ เจ๋งอะนะครับ แลกเอา แล้วก็มีเศษของ YQ เลมด้วยนะครับ YQ เลมก็10เหรียญ แลกได้250 แล้วก็มีโปเกมอนแฟลตที่เป็น SSR นะ กับ SR นะครับ ก็แลกได้ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาแลกนะครับ ผมตัดสินใจก่อนว่าผมจะเอาอะไร โอเค หมดยัง หมดแล้วนะครับ ไม่มีละกิจกรรมเกลี้ยงๆนะฮะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ รีบกดนะครับ เดี๋ยวหมดอายุกันซะก่อน3โค้ด